ปั๊บ ล็อกไว้ครับผม อี เอ็ม พี ไว้เรียบร้อยไป นี่ตัวอะไรวะเนี่ย โอ้โห จวด ว้าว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 นั่นไง โดนป่ะ โดนป่ะ เออ อี เอ็ม พี ไว้ เรียบร้อยครับ สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง DEMON BRAWLER กันอีกครั้งหนึ่ง คลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปดูไทฟอนปืนแม่เหล็ก <laughs> อ่า ปืนใหม่ล่าสุดเลยครับผม Porthos เป็นปืนแม่เหล็กขนาดกลางครับผมนะ ยิงใส่ศัตรูปุ๊บ ศัตรูก็จะโดนทั้ง damage แล้วเราก็จะได้ทั้งฮิวเลือดด้วย สุดยอดไปเลย สำหรับ Porthos นะครับผมอยู่ที่เลเวลหก Mark สอง ทั้งสี่กระบอกเลยนะ ความเสียหายอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก ครับผม แต่ว่าเป็นปืนที่ยิงระยะ สามร้อยห้าสิบ เมตรเท่านั้นเอง เป็น auto reload ครับผม เวลา reload จากหมดเลย จนเต็มเนี่ย สิบสอง วินาทีครับผม มา นี่น่าจะ work นะ หลังจากลองเล่นคลิปเปิดตัวของเจ้า Raptor ไปแล้ว คราวนี้มาลองกับเจ้า Typhon บ้างครับผม สำหรับโดรนก็จะใช้โดรน Seeker ตัวนี้เลย มี quantum sensor ครับผม พวกที่หายตัวเข้ามาในระยะ สามร้อยห้าสิบ เมตรเนี่ย ก็จะเห็นมันได้ด้วยแหละ ไปครับเพื่อนๆ ไปดูดีกว่าว่าเจ้า Typhon ที่ใช้ปืนแม่เหล็ก Porthos ขนาดกลางทั้งสี่กระบอกเวลหกเนี่ย มันจะเล่นเป็นยังไงบ้างครับผม ไปกันเลย ว้าว
ตอนนี้เพื่อนๆที่จะซื้อของในเว็บช็อปก็สามารถสนับสนุนช่อง DEMON BRAWLER ได้ง่ายๆด้วยนะ เพียงเพื่อนๆเข้าไปในเว็บช็อปผ่านลิงก์ใน description คำอธิบายด้านล่าง พอเพื่อนๆเลือกของที่ต้องการซื้อได้แล้ว ในส่วนนี้เพื่อนๆพิมพ์ DMBL ลงไป และกดซื้อของได้เลย เพียงเท่านี้เพื่อนๆก็สามารถได้รับของพร้อมยังสนับสนุนช่องนี้ไปพร้อมๆกันได้ง่ายๆเลยครับผม ขอบคุณครับ
หวังว่าจะมีเพื่อนดีๆ อ่าจ้าอ่าอ่าอ่า <laughs> อะไรอะไรเฉลโลหรือเปล่า เฮ้ยสกายลอสว่ะ ไว้ใจได้ที่ไหนอ่ะ โอเคครับ นี่ไงจริงด้วย อ๋อสกอร์เปียนเฉย เสร็จไปก่อนเลย ว้าว ว้าว โอเคครับผมสกายรอสครับ ว้ามาไหนเนี่ย โอ้โห กลับไป โอ้โหเอ้ย มา มาช่วยเพื่อนฝั่งซ้ายดีกว่า โอเค หุย โหแรงนะ เน่เน่โอ้โห แล้วก็แรงอู้เด้ง มันเด้ง มันเด้ง โอ้ย โดน โอเคครับ เกิดป่ะ ว้าวว้าว ขอเสาด้วย เอาเสาช่วยยิง โอเค ยานแม่ลงไปครับ อันแน่อันแน่อันแน่ โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยโล่หนานะเนี่ยเราเนี่ย แต่พอโล่หมดก็โดนป่ะ จัดมาครับ จึ๊ก ไม่ทัน โอเคหมอเหรอเฮ้ยเสาบ้านเรา ช่วยเพื่อนตรงนี้ก่อนเพื่อนเรากำลังลงแล้ว โอเคครับผมจัดการหมอก่อน ป้าบ ล็อกไว้ครับผม อี เอ็ม พี ไว้เรียบร้อยไป นี่ตัวอะไรวะเนี่ย โอ้โห จวดว้าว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 นั่นไงนั่นไงนั่นไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวก่อน ล็อกไว้ก่อน ว้าว เดกอนเหรอเดกอนก็แรมเพจไปดีครับ <laughs> เฮ้ยแต่เบสเวียมาว่ะ นั่นนะโอเค น่ากลัวน่ากลัวเบสเวียน่ากลัว แน่ เราไม่เอาเดไม่เอาเด แองเกอร์ครับ โอ้โห แน่แน่สกอร์เปียนครับ เสร็จเลย อาเชโลนี่ว่า มาจ้า อาโชอาเช อุ้ยเบ็ดเวียงอยู่ อุ้ย ยังไงดีวะเนี่ย โอเคครับนี่ก็เหลือสามคน โดนครับ ฟืบฟืบเลยนี่เราขึ้นทางบนดิ <laughs> เฮ้ยลุก โอ้โห สวยแล้วครับ เราก็โดดได้นะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยติดติด อื้อหือ ไม่ไหวเฮ้ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน <laughs> โอ้ย ยั่วยุทำไมไม่ต้องยั่วแค่นี้ก็มองไม่เห็นแล้ว ดันแม่ลงไปลุกอะ มา โอ้เจ็บโดดหนีแล้วครับ โอ้โห ลงก่อนแอบก่อน โอ้ย ตอแต้เลยว่ะ งูงูงู แอสซิสครับ มาโอ้โหจบไงก็ได้เสาไงจึ๊กจึ๊กจึ๊ก ไหนผมดูสกอร์ซะหน่อยสิ แหม โอ้ ปึงปึงอ่าที่หนึ่งครับผมสามล้านหกก็พอได้อยู่นะ โหเราลงมาแทนเขาอะ เกิดอะไรขึ้นอีกแล้ว โอเคครับ เฮ้ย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 ตัวอะไรวะเนี่ย ว้าวเรียบร้อย assist ครับ หืม เอ้าเฮ้ยเอาเอาเอาโดนแทะมาครับ โอ้ ล็อกไว้ครับผม อี เอ็ม พี ไปว้าใช้ skill ไม่ได้ เฮ้ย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  เฮ้ยเสร็จเลย เสร็จเลย โดนป่ะโดนป่ะเออ อี เอ็ม พี ไว้เรียบร้อยครับ โว้ ว้าว โอเคเราจะต้องค่อยๆไปแล้วกัน นี่ ล็อกไหมครับ เป็นเลียครับผม โอ้ไฟไฟโอ้ยเพื่อน หลบหลบหลบโอ้โห นั่นไงนั่นไงสกายรอดอีก ล็อกไหมครับ ดูดไปเลยดูดไปเลย อืมโอ้โหขึ้นเนินแรงจัดแรงจัดยันแม่ลงไปครับ อึดใช่ไหมอึดใช่ไหม โอเค โอ้ โอ้โห เดี๋ยวก่อนเพื่อนเดี๋ยวก่อนเพื่อน ดูดครับ เสร็จว่าเสร็จว่า ล่วงครับผม โอ้ เกิดว่าล่ะ ไม่เกิดไม่เกิด ลาวนาครับเอ้ยเรเวนแนนลาวาเออลาวนาถูกแล้วโอ้ เดี๋ยวตอนนี้มาอยู่ทางนี้กันเยอะมากเลยนะ ใคร ใครจะเป็นเหยื่อของเรา โอ้โห ทีนี้ครับ ไม่น่ารอดแล้วล่ะนี่เรามาคุมเอาเสานี้ดีกว่าครับ โอ้ตกใจมันจะมาแทงทำไมเนี่ย โอเคครับ โอ้โห มันไม่รู้สึกนะ สกายรอสนะ อืม อี เอ็ม พี ไปแล้วกัน เกมนี้เหลืออีกสองคนเองครับ จะรอดไหม โอ้โห ไม่ต้องแล้วล่ะ ไม่ต้องแล้วล่ะ นี่คือแล้วไอ้คนที่ก่อนหน้านี้มันเขาออกไปทำไมวะ เรียบร้อยครับผม ว้าว ลูกเกอร์ <laughs> โอเค ไปดวลกับนู่นไป เฮ้ย สามคนเหรอ โอ้ย ไม่น่าล่ะ เฮ้ย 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 ลูชดอร์ครับ นั่นไง โอ้เฮ้ย ใช้ได้ว่ะ เดี๋ยวก่อน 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 ขอแอบก่อน ว้าว ว้าว โอเค reflect ไปเถอะ <laughs> reflect ไปไกลๆ มา ล็อกไว้ทีครับ จัดมาดิ จัดมาดิ ว่า โอ้โห เด้งอย่างงี้ท้อใจนะ อ้าว จบเลย โอ้ย แน่แน่แน่ Titan Slayer ครับ มี Ripper อยู่ เฮ้ย มันจะเอาเราปะ มันจะเอาเราปะ นี่ไง มาดิ มาดิ ไม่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  เฮ้ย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  อะไร สักหน่อยก่อนแล้ว ว้าว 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 เฮ้ย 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 หุ่นอะไรวะ เดี๋ยวนะ ปืนค้าง ปืนค้าง ฮึ นาตาชา ทำไมมีนาตาชา จัดไปครับ ล็อกไว้ครับผม โอ้ย reload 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 เสร็จ เฮ้ย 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 ลิง ลิง เดี๋ยวก่อนเด เดี๋ยวก่อนเด <laughs> ไม่เป็นไร เรามีตาเทพ ล็อกไว้ครับ ล่วงไปอีกตัวหนึ่ง ว้าว มา มาเกิดมา เกิดมา โอ้โห กดไลค์กันไปครับผม เฮ้ย ลีโอเด น่าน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  อะไร แค้น แค้นนะ <laughs> โดนไปครับผม โอ้โห อะไรวะเนี่ย เฮ้ย มันหลีกไหนวะ อยู่ดีมีหุ่นเก่าๆด้วย โอเค จัดไปครับ ล็อกไว้ก่อนเลย ซวบๆไปครับ เซฟ อ้าวหูย แอสซิสต์ซะงั้น อยู่ไหนอีก นี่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  อ้าวงูเหรอ ล็อกไว้ได้ไหมไม่ได้วะ โอ้โอนี่คนหนึ่งครับ แนนครับ อู้ อู้เกิดอะไรขึ้น ล็อกไว้ครับเศษไป โอ้โหห้าเสาแล้วนะ ตัดมา เสร็จไปครับ ไปลุกว่ะเอาตัวข้างล่างก่อนเอาตัว <laughs> โอ้ จะไปเหลือเลย โอเค เอาเอามา แรปเตอร์ครับ หืม ป๊าบ โอ้โหกระเด็น อ้าวจบเลย กลับมาลงจอดแล้วครับผมเฮ้ยมันก็แรงสะใจ <laughs> วู้ฮู้ เฮ้ยมัน ถ้าเกิดแหมถ้าเกิดติดนิดนึงถ้าเกิดมันเป็นเหมือนปืนแม่เหล็กของไททันใช่ไหมที่มันยิงใส่ศัตรูได้ดูดใส่ศัตรูได้ตัวที่หายตัวได้เฮ้ยอันนี้ผมว่าน่าจะ work กว่านี้นะแต่ก็ยังว่าครับผมแต่เผลอๆเนี่ยปืนเนี่ยแรงกว่าปืนไททันอีก <laughs> อันนะ ก็ถือว่าดีนะผมเพื่อนถ้าเกิดได้มาอัพไว้ไม่เสียหายครับผมซึ่งมันชาร์จยานแม่เร็วด้วยไอ้การชาร์จยานแม่เร็วนี่แหละคือปัญหาเอ๊ะมัน bug หรือเปล่าเขาจะแก้หรือเปล่าหรือว่ามันเป็น skill ของปืนเองอันนี้ก็ต้องคอยดูกัน <laughs> ก็หวังว่ามันจะเป็นความสามารถของปืนไม่ใช่ bug นะ <sighs> โอเคครับผมยังไงเพื่อนๆก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้นะว่าตอนเนี้ยเพื่อนๆใช้ไทฟอนอยู่หรือเปล่าแล้วใช้ไทฟอนกับปืนอะไรกันนะครับผมมาคุยกันสำหรับวันนี้ผมและไทฟอนขอตัวก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายวู้ฮู้ บอล